Barretta ของเล่นที่มาพร้อมกระสุนแบบ Nerf ลองให้ดูเลยจ้า แรงดีจังตัวนี้ยังไม่พอนะจ๊ะยิงไปปลอกเขาจะเด้งออกมาด้วยจ้าแถมยิงหมดแล้วนะจ๊ะลำกล้องเขาจะค้างแบบนี้จ้าเออเฟี้ยวดีตัวนี้แถมราคาน่ารักครับป้าเดือนเป็น Barretta ของเล่นที่มาพร้อมกับระบบสปริงตัวนี้ปลอดภัยเพราะเขาทำจากพลาสติกล้วนจ้าซึ่งวิธีเล่นง่ายมากนะจ๊ะเพียงโหลดกระสุนเข้าไปจากนั้นใส่เข้าไปนะจ้าเหนี่ยวไกตรงนี้นะจ๊ะนี่แค่นี้ก็ออกมาแล้วจ้าผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีนะจ๊ะแต่แนะนำเด็กอายุสิบสี่ขึ้นไปจะเก็บไว้สะสมหรือเล่นสนุกแบบนี้ก็ทำได้จ้าอุปกรณ์ที่มีให้ในกล่องอย่างแรก Barretta จ้าอย่างที่สอง magazine นะจ๊ะส่วนอย่างที่สามเป็นปลอกกระสุนจ้าอย่างที่สี่เป็นปลายกระสุนนะจ๊ะนี่วิธีโหลดก็ง่ายๆนะจ๊ะดันกระสุนเข้าไปแบบนี้แค่นี้ก็พร้อมเล่นแล้วจ้าลองยิงใส่กระดาษให้ดูกันหน่อยจ้ายิงเข้าไปแบบนี้นะจ๊ะตัวนี้ค่อนข้างแรงนะจ๊ะฉะนั้นไม่ยิงใส่คนหรือยิงใส่สัตว์นะจ๊ะเพราะมันอันตรายเรียบร้อยแล้วจ้า Barretta ของเล่นที่มาพร้อมกระสุนแบบ Nerf <laughs> สนุกมากตัวนี้ผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีนะจ๊ะจะเก็บสะสมก็ได้เพราะเขามีให้เลือกหลายรุ่นจ้าแถมราคาเขาน่ารักมากใครอยากได้จ้ะกดเลยกล้าเลย